สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาย้อนอดีตผลงานของ
ตั้งแชฮุ่น
เรื่องประกาศิตโบตั๋น เวอร์ชันที่ผมมีอยู่เป็นของสำนักพิมพ์สยามสปอร์ต น่าจะพิมพ์ประมาณสักสิบปีแล้ว มีจำนวนสี่เล่มจบนะครับ สำหรับเรื่องประกาศิตโบตั๋นเป็นผลงานของ
ตั้งแชฮุ่นที่ผมชอบที่สุด ตั้งแชฮุ่นเป็นนักเขียนในยุคเก่า
เรียกว่าเป็นยุคไล่ๆกิมยงโกเล้งเลยก็ว่าได้เพียงแต่ว่าความโด่งดังของเขาอาจจะไม่เท่ากับกิมยงโกเล้งนักเขียนในยุคนั้นก็จะเน้นการฆ่าล้างแค้นประสบการณ์ปาฏิหาริย์อ่ะเป็นเรื่องปกตินะครับผมมีโกเล้งที่แตกต่างไปคือนักเขียนหลายคนก็จะยึดแนวเขียนในแนวเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเขียนหลายๆเรื่องมันก็จะมีแนวคล้ายๆกันอย่างเช่นซองงักมันก็จะเป็นแนวพระเอกฆ่าล้างแค้นเมียเยอะบุคลิกเย่อหยิ่งนิดๆนะครับเย็นชานั่นคือลักษณะงานเขียนของซองงัก
แต่ลักษณะงานเขียนของตั้งแชฮุ่นแต่ละเรื่องจะมีความแตกต่างกัน
แน่นอนว่ามันจะยังคงอยู่ในคอนเซปต์คือผลงานในยุคเก่ามันไม่ได้หลากหลายมากนะครับเหมือนก็เป็นกระแสนิยมของยุคนี้ก็คือย้อนเวลาเพราะนั้นยุคนั้นก็คือการฆ่าล้างแค้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสำหรับเรื่องประกาศิตโบตั๋นมันแตกต่างออกไปเพราะว่ามันไม่ได้เน้นการฆ่าล้างแค้นเท่าไหร่เนื้อเรื่องของประกาศิตโบตั๋นนะครับผมมันจะเริ่มจากนางเอกของเรื่องก็คือเทาเง็กฮวงเทาเง็กฮวงเนี่ยไปปรากฏที่ตำหนักสวรรค์แล้วก็คุยกับมารดาคล้ายกับว่าพยายามจะห้ามมารดากับน้องสาวไม่ให้เข้าสู่เส้นทางอธรรมเมื่อไม่ประสบความสำเร็จเธอก็มากระโดดน้ำฆ่าตัวตายพอฆ่าตัวตายเสร็จพระเอกของเรื่องก็คือตั้งแกลิงได้มาช่วยเหลือไว้พระเอกเป็นชาวประมงหลังจากที่ช่วยเหลือทั้งสองก็รักกันแล้วก็แต่งงานกันหลังจากที่พระเอกกับนางเอกแต่งงานกันแล้วก็จะมีลูกอยู่คนหนึ่งแล้วอยู่มาวันหนึ่งจะมีหมอยาล่อนเล่มาผ่านบ้านของนางเอกในขณะที่พระเอกเนี่ยออกไปทำประมงแล้วนางเอกก็เลยหาอาหารให้กินหมอยาก็เลยตอบแทนโดยการจับชีพจรนางเอกเพราะเห็นนางเอกไม่สบาย
ได้วินิจฉัยว่าตัวนางเอกได้ป่วยเป็นโรคร้ายเหลือชีวิตอยู่อีกไม่นาน
ตัวนางเอกก็เลยตัดสินใจกลับไปหามารดากับบิดาอีกครั้งเพราะมีความหวังว่าอยากจะให้บิดากับมารดาคืนดีกันในทีนี้เองพระเอกซึ่งทำงานเสร็จก็คือจับปลากลับมาปรากฏว่าภรรยาหายฝากลูกไว้คนข้างบ้านพระเอกก็เลยต้องออกตามหาภรรยาแต่พระเอกมันไม่ใช่ชาวประมงธรรมดาเพราะว่าพระเอกเคยเรียนวิชากระบี่จากอาจารย์อาจารย์ของพระเอกก็เป็นชาวประมงพระเอกก็เลยต้องใส่ชุดชาวประมงเนี่ยออกท่องยุทธจักรมีกระบี่หักเล่มหนึ่งพอเขาไปสืบข่าวปุ๊บเขาก็ได้พบว่ามีหญิงงามคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายภรรยาทำงานอยู่ที่ตำหนักสวรรค์หญิงสาวคนนั้นก็คือโฉมสคานบูริมอ่าต้องบอกก่อนว่าตำหนักสวรรค์เนี่ยเป็นตำหนักหาข่าวที่ใช้ความงามของผู้หญิงในยั่วยวนชาวยุทธแล้วก็มีการหาข่าวซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีการทำอะไรนะครับผมหรืออาจจะมีการทำอะไรก็ตามแต่ว่า มันก็เหมือนว่าเป็นสำนักเริงรมย์ระดับหนึ่งอ่ะพระเอกเมื่อรู้ว่าภรรยาไปอยู่สำนักเริงรมย์ก็ไม่พอใจก็เลยพยายามสืบและเมื่อรู้ว่าภรรยาของตนเป็นผู้หญิงแพทย์สยาก็คิดที่จะสังหารแต่สืบไปสืบมากับพบว่าโฉมสคานบูริมกับมีชื่อว่า
เทาเง็กฮุง
เป็นน้องสาวฝาแฝดของภรรยาตนพระเอกก็เลยทำการสืบเสาะเบาะแสอีกก็คือว่าในเมื่อเบาะแสของโฉมสคานบูริมเนี่ยมันหายไปแล้วก็เลยต้องสืบเสาะอีกรอบนึงจากหมอล่อนเล่ที่ผ่านมาที่บ้านพระเอกก็เลยทำการสืบเสาะตามเบาะแสที่ได้มาคือหมอพเนจรล่อนเล่เขาก็หาหมอพเนจรคนนั้นเจอแล้วก็ทราบว่าตัวของเทาเง็กควงป่วยเป็นโรคร้ายมีอายุอยู่ได้ไม่นานเธอมีความหวังที่จะต้องการให้บิดากับมารดากลับมาคืนดีกันเพราะว่าตอนที่บิดากับมารดาแยกกันเนี่ยคือเอาลูกฝาแฝดเนี่ยแบ่งกันไปคนละคนลักษณะของเทาเง็กควงก็คือจะเป็นหญิงสาวที่สมถะเพราะอยู่กับบิดาส่วนลักษณะของเทาเง็กคุงก็จะเป็นหญิงสาวที่ฟุ้งเฟ้อเป็นโฉมสคาบูรินเพราะอยู่กับมารดาในสำนักเริงรมย์
ตัวเทาเง็กฮวงที่ไม่สามารถทำให้บิดากับมารดาคืนดีกันได้ก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายดูแลบิดา แต่เมื่อบิดาทราบว่าเธอแต่งงานแล้วก็ไล่ให้เธอกลับไปดูแลสามีและบุตร
แล้วพระเอกก็สืบเสาะต่อไปจนเจอชายชราตาบอดและทำให้ทราบว่าชายชราตาบอดคนนั้นก็คือบิดาของเทาเง็กควงจริงๆตัวบิดาของเทาเง็กควงเนี่ยก็เป็นยอดฝีมือนะแต่ว่าตาบอดก็เลยบอกไปว่าเทาเง็กควงเนี่ยกลับบ้านไปแล้วให้พระเอกกลับไปบ้านพอพระเอกกลับไปบ้านสิ่งที่พบก็คือเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งโดดน้ำฆ่าตัวตายไปในวังน้ำวนพอพระเอกไปพบก็ไปพบจดหมายลาตายพระเอกก็เลยเลี้ยงลูกผ่านไปสามปีมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรหรอกเพราะเหมือนกับว่าการเดินทางของพระเอกมันจะจบแล้ว
แต่ทีนี้
คนที่อยู่ข้างบ้านพระเอกซึ่งพระเอกเอาลูกไปฝากหรืออะไรไปฝากในตอนที่ไปตามหาภรรยาเป็นเพื่อนของอาจารย์เขาที่เป็นชาวประมงที่เป็นคนสอนวิชากระบี่ให้เขาโดนสังหารก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยต้องคอยช่วยเหลือคอยสืบข่าวเป็นการทำให้พระเอกเนี่ยกลับมาสู่บูริมอีกรอบนึงเข้าพันพัวกับเรื่องราวในยุทธจักรโดยต้องเอาลูกไปฝากกับแม่ยายไว้ก่อน และเขาก็ได้รับรู้ว่าตำหนักสวรรค์ของแม่ยายที่เป็นสถานเริงรมย์ที่มีหน้าที่หาข่าวได้ทำงานให้กับองค์การลึกลับแห่งหนึ่งองค์การลึกลับแห่งนี้ต้องการที่จะครอบครองบูรินผู้นำสูงสุดเป็นเจ้าของประกาศสิทธิ์โบตั๋นจะคอยสั่งการผู้คนตรงนี้เองมันก็ทำให้พระเอกสงสัยเพราะว่าเวลาพระเอกสู้พระเอกก็ใช้กระบี่หัก และก็สวมชุดชาวประมงก็เลยมีสมญานามว่าเทพบุตรประมงแล้วตัวประมุขขององค์การลึกลับที่เป็นเจ้าของประกาศสิทธิ์โบตั๋นก็บอกว่าจริงๆแล้วพระเอกเป็นลูกของเขา
แล้วแท้ที่จริงอาจารย์ที่เลี้ยงดูและสอนวิชาพระเอกจริงๆคือบิดา
พูดง่ายคือเนื่องจากทะเลาะกับมารดาที่ต้องการจะครองบูริมก็เลยพาพระเอกหลบหนีไปมันก็เลยเกิดความขัดแย้งขึ้นว่าพระเอกควรจะช่วยเหลือมารดาในการครอบครองบูริมไหม ระหว่างนั้นเองมันก็จะมีเรื่องราวแล้วมันก็จะมีบุคคลอีกคนหนึ่งปรากฏกายขึ้นมาก็คือเทพบุตรประมงตัวปลอม
พระเอกก็เลยต้องทำการสืบหาเทพบุตรประมงตัวปลอม
เพราะว่าบุคคลคนนี้นอกจากจะแต่งตัวเหมือนพระเอกแล้วยังใช้กระบี่หักและใช้กระบวนท่าเดียวกับพระเอกฝีมือนี่ในบางครั้งก็เหนือกว่าพระเอกอีกด้วยเพราะมันจะมีบางกระบวนท่าที่พระเอกยังไม่ได้เรียนรู้จากอาจารย์พอพระเอกไปเจอเทพบุตรประมงตัวปลอมก็ทำให้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นซือตีของตัวเองก็คือเป็นศิษย์น้องอาจารย์ของตนเองยังไม่ตายแต่ว่าเล้นกายอยู่แล้วก็ได้รับศิษย์คนหนึ่งมีการถ่ายทอดวรยุทธ์
แถมยังมีความสนิทสนมเป็นพิเศษกับโฉมสคานบูลินน้องเมียของเขาด้วย
และตอนหลังก็มาได้เฉลยว่าจริงๆแล้วเจ้าของประกาศิตโบตั๋นไม่ใช่แม่ของพระเอกแต่ว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นเมียน้อยคำนี้ดีกว่าคือทำให้แม่ของพระเอกตายพ่อของพระเอกก็เลยเสียใจพาลูกหนีออกมาแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องการจะครองบูริมก็ต้องการที่จะหลอกใช้พระเอกต้องการที่จะให้พระเอกแต่งงานกับโฉมสคานบูริมเทาเง็กอุ่นเป็นการหลอกใช้พระเอกแล้วพระเอกก็ได้ทำการคลี่คลายเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหาไทยบูริมอ่าสยบเจ้าของประกาศิตโบตั๋นจริงๆก็คือให้บิดาไปสยบนะ และทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องความรักของพระเอกกับโฉมสคานบูริมเพราะว่า
พระเอกก็มีใจให้กับโฉมสคานบูริมเทาเง็กฮุ่นที่คล้ายภรรยาตนเอง
แล้วก็ลูกก็ชอบด้วยแต่เขามีความรู้สึกว่าโฉมสคานบูริมสนิทสนมกับศิษย์น้องเขาไงเขาก็เลยไม่อยากที่จะชิงรักหักสวานกับศิษย์น้องก่อนที่พอเคลียร์ทุกสิ่งอย่างแล้วในเรื่องมันก็จะเฉลยว่าจริงๆศิษย์น้องเนี่ยมันเป็นภรรยาของเขาก็คือเทาเง็กฮวงที่กระโดดลงไปในวังน้ำวนแล้วไม่ตายไปเจอพ่อของเขาซึ่งพ่อของเขาก็ตอนที่ตายก็บอกว่าให้เอาศพเนี่ยทิ้งไปในวังน้ำวนแห่งนี้เพราะว่าคนพบว่าที่ใต้วังน้ำวนมันจะมีถ้ำแห่งหนึ่งเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการฝึกวิชาแล้วก็มีสมุนไพรวิเศษ
บิดาของพระเอกก็เลยทำการรักษาเทาเง็กฮวงด้วยสมุนไพรและถ่ายทอดวิชาก่อนที่จะส่งเธอมาช่วยเหลือพระเอก
กับเปิดโปมความชั่วร้ายของเจ้าของประกาศิตโบตั๋นเมื่อพระเอกทราบแล้วว่าศิษย์น้องเนี่ยคือภรรยาของตนเองคือเทาเง็กฮวงเป็นพี่น้องกับโฉมสคานบูริมเทาเง็กหุ่นจึงทำให้มีความสนิทสนมกันก็เลยคลายความข้องใจแล้วพระเอกก็แต่งงานกับทั้งสองคนนะครับเป็นพี่น้องฝาแฝดเป็นการจบเรื่องราวของประกาศิตโบตั๋น สำหรับเรื่องประกาศิตโบตั๋นนะครับผมมันเป็นผลงานในยุคเก่าไงมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวมีอะไรซับซ้อนนะครับถ้าเทียบกับผลงานในยุคใหม่แต่ว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสนุกและมีการดำเนินในเรื่องที่แตกต่างออกไป เพราะว่ามันจะเป็นการฉีกแนวออกไปจากการฆ่าล้างแค้นพระเอกเดินทางเนี่ยเพื่อตามหาภรรยาก่อนที่จะโดนหลอกหรือเข้าไปพันพัวกับเรื่องราวของการช่วงชิงอำนาจหรือความเป็นใหญ่ในบูริมโดยตัวของพระเอกก็เหมือนกับจะโดนหลอกด้วยว่าเจ้าของประกาศิตโบตั๋นเป็นมารดาของตนทำให้พระเอกเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในช่วงกลางๆเรื่องคืออีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นมารดาแต่ว่าเป็นบุคคลที่ชั่วร้าย จะให้ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือโบลิมมันก็ไม่ถูกเขาพูดง่ายคือเขาต้องยืนอยู่ระหว่างฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของพระเอกก็คือว่าพระเอกในเรื่องทั่วไปจะเป็นคุณชายแต่พระเอกในเรื่องนี้จะเป็นชาวประมงเป็นเทพบุตรประมงกระบี่หรืออาวุธที่ใช้ก็เป็นกระบี่หักนี่มันเป็นความแตกต่างตรงนี้นะครับผมถ้าเทียบกับผลงานในเรื่องยุคเก่าๆคือเราจะเห็นพระเอกในมาดเท่
ในขณะที่พระเอกของเรื่องนี้จะมีความเป็นปุถุชนมากกว่า
คือสาเหตุที่เขาออกท่องบูริมเนี่ยสองครั้งเนี่ยครั้งแรกก็คือเขาต้องการตามหาภรรยาครั้งที่สองก็คือว่ามันมีคนมาละลานแล้วก็ต้องการที่จะปกป้องและช่วยเหลือ
น้องเมียกะแม่ยายที่โดนเจ้าของประกาศิตโบตั๋นบังคับขู่เข็ญ
พร้อมกับค่อยๆไขและสืบเสาะถึงตัวตนของ
ศิษย์น้องหรือภรรยาที่ปลอมตัวมา
สืบเสาะถึงเรื่องราวของตนเองว่าแท้จริงอาจารย์เนี่ยเป็นบิดาเออ อะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ว่าคนเขียนได้ขมวดปมมันเลยมีความแตกต่างกับผลงานในยุคเก่าที่เน้นการฆ่าแรงแค้นก็คือพระเอกก็บุกไปฆ่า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 เรื่อยๆมีเมียเยอะๆสวยๆนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ของ
ตั้งแชฮุ้น
มันมีความแตกต่างมันเลยมีความสนุกตรงนี้นะครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่ค่อนข้างประทับใจในอดีตนะครับผมสำหรับเรื่องประกาศิตโบตั๋นยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ